แก้วเบญจกาย เจ้าของตำนานนักร้องสี่เสียงที่เลื่องชื่อ เขาคือนักร้องที่ร้องได้สี่เสียง คือเสียงชายและเสียงหญิงในคนคนเดียวกัน เช่นในเพลงคนสองใจ
ดอกฟ้าเมืองกรุง ถึงว่าหอมฟุ้งก็ยังด้อยกว่า ดอกไม้ บ้านนาดอกนี้ สวยโสภีนะแก้มแดง
ผู้อยู่ชายเจ้าชู้ ชนรู้เป็นหมูโลกอิน
เสียงชายหญิงคนแก่ เช่นในเพลง สบม
วันพรุ่งนี้น้องจะไปซื้อผ้า
เชิญเธอจ้าไม่ใช่เรื่องของฉัน
ของใช่พี่ของลูกของของแม่ ลูกแซมแซ่เจียวเช้าอายเขา
ไม่งอจริงฉันเองก็สบม
เหมือนกันแหละจ้ะฉันเองก็ส
อีกเสียงที่เขาทำได้ดีคือเสียงเด็ก เช่นในเพลงตีแมว แต่น่าเสียดายหาตัวอย่างมาให้ฟังไม่ได้ แก้วเบญจกายถือว่าเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงไม่เบาสำหรับคอเพลงยุคก่อน แต่เป็นที่น่าเศร้าโค้งสุดท้ายของชีวิตสุดยอดนักร้องท่านนี้น่าเห็นใจมาก แม้จะเกิดที่ถิ่นอีสาน แต่บั้นปลายต้องเผชิญโรคอย่างสาหัส แล้วระเหตุไปอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และเสียชีวิตแบบไร้ญาติที่นั่น รายละเอียดเส้นทางชีวิตของตำนานนักร้องสี่เสียง แก้วเบญจกาย อาจารย์สัมพันธ์พัทลุงได้เรียบเรียงไว้ ดังนี้ แก้วเบญจกายมีชื่อจริงว่าอดิศักดิ์เจียงสมุทรมีชื่อเล่นว่าสายหยุด เขาเกิดเมื่อวันที่ หก สิงหาคม ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ที่จังหวัดร้อยเอ็ด เข้ากรุงเทพเมื่ออายุ สิบหก ปี แรกๆก็เป็นนักร้องห้องอาหาร ต่อมาเป็นนักร้องประกวดตามงานวัด เหมือนนักฝันนักร้องประกวดคนอื่นๆในยุคนั้น ในปี สองพันห้าร้อย สายหยุดจากร้อยเอ็ด ชนะเลิศการประกวดร้องเพลงในงานประจำปี วัดอินบางขุนพรหม ได้รับถ้วยรางวัลจากพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ อธิบดีกรมตำรวจ ซึ่งเป็นถ้วยรางวัลที่นักร้องประกวดทุกคนในยุคนั้นต่างใฝ่ฝันปรารถนา สายหยุดได้เข้าเป็นนักร้องของวงดนตรีสมานมิตรเกิดกำแพงราวๆปี สองพันห้าร้อยเจ็ด โดยครูสมานมิตรรับเข้าวงหลังจากเขาชนะเลิศจากการประกวดที่วัดอินบางขุนพรหมมาแล้วราวๆ หกถึงเจ็ด ปี สายหยุดเป็นนักร้องที่มีความสามารถร้องเพลงได้หลายเสียง ทั้งเสียงชาย เสียงหญิง เสียงคนแก่และเด็ก อยู่กับวงสมานมิตรเกิดกำแพงไม่นาน ครูสมานมิตรก็แต่งเพลงคนสองใจและเพลงสบมให้เขาร้อง แล้วตั้งชื่อให้ว่าแก้วเบญจกาย สันนิษฐานว่าคำว่าเบญจกายน่าจะอิงมาจากตัวละคร นางเบญจกายในละครเรื่องรามเกียรติ์เพราะนางเบญจกายเลื่องชื่อในเรื่องการแปลงกายซึ่งตรงกับบุคลิกจุดเด่นของสายหยุดที่ร้องเพลงได้สี่เสียงเรียกว่าแปลงร่างแปลงกายได้ดีนั่นเองเพื่อความสมบูรณ์ของการเล่าเรื่องขอแทรกข้อมูลนิดหน่อยเผื่อผู้ที่อาจจะหลงลืมหรือยังไม่ทราบเกี่ยวกับนางเบญจกายท่านใดที่ทราบแล้วหรือใจร้อนก็กดข้ามส่วนนี้ไปได้เลยนะครับนางเบญจกายคือตัวละครที่เป็นธิดาของพิเภกและนางตรีชฎาในคราวที่ทศกัณฐ์ทราบว่าพระรามยกทัพข้ามมาถึงกรุงลงกาทศกัณฐ์ได้สั่งให้นางเบญจกายแปลงกายเป็นนางสีดาแกล้งทำเป็นตายลอยน้ำไปที่ค่ายพระรามเพื่อให้พระรามหมดกำลังใจที่จะรบจะได้ยกทัพกลับไปนางเบญจกายจึงทำตามคำสั่งของทศกัณฐ์เมื่อพระรามเห็นศพนางสีดาลอยน้ำมาก็มีความเสียใจเป็นอันมากที่ต้องมาสูญเสียนางอันเป็นที่รักแล้วก็ต่อว่าหนุมานที่เข้าไปเผากรุงลงกาในคราวนั้นทำให้ทศกัณฐ์เจ็บใจและสังหารนางสีดาเสียแต่หนุมานรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติจึงทูลขอศพนางสีดาไปเผาไฟทำให้นางเบญจกายมิอาจทนต่อความร้อนของไฟต้องกลับคืนร่างเดิมแล้วเหาะขึ้นฟ้าไปแต่ก็ถูกหนุมานตามไปจับตัวกลับมาได้แม้โทษของนางเบญจกายจะถึงประหารชีวิตแต่เนื่องจากพระรามเห็นว่านางเบญจกายเป็นบุตรสาวของพิเภกผู้มีความยุติธรรมจึงได้ปล่อยนางเบญจกายไปโดยให้หนุมานไปส่งนางเบญจกายที่กรุงลงกาแต่ระหว่างทางหนุมานซึ่งมีจิตใจรักใคร่ชอบพอนางเบญจกายจึงได้เกี่ยวพาราสีจนได้นางเบญจกายเป็นภรรยานี่คือที่มาที่ไปคร่าวๆของคำว่าเบญจกายหรือเบญกายนะครับตัดกลับมาที่สายหยุดหรือแก้วเบญจกายหลังจากปล่อยเพลงคนสองใจและสวมออกไปปรากฏว่าทั้งสองเพลงโด่งดังสร้างชื่อให้กับเขาเป็นอย่างมากต่อมาครูสมานมิตรได้แต่งเพลงให้ร้องอีกหลายเพลงเช่นเพลงตีแมวซึ่งเป็นเพลงที่ร้องสี่เสียงมีเสียงชายหญิงคนแก่และเด็กเพลงพ่อครัวหัวป่าร้องเสียงผู้หญิงเพลงคนใจร้ายร้องเสียงผู้หญิงเพลงหนุ่มยั่วสาวยวนร้องสองเสียงคือชายและหญิง
โปรดยิ้มดีกว่าพาสองเราสุขใจ หากไม่ชอบหน้าจงฆ่าพี่ให้ตาย เรื่องอะไรจะฆ่าพี่ให้ตายแทนที่อยากจะตายขอเชิญยอดชายไปฆ่าตัวเอง
เพลงแม่ไฝดำแก้มแดงร้องเสียงผู้ชายเพลงหนีแม่กันไหมร้องสามเสียงคือเสียงชายหญิงและคนแก่เป็นต้นหลังจากวงดนตรีสมานมิตรยุบตัวลงแก้วเบญจกายก็ไปอยู่กับตลกคณะต๊อกบูมของป๋าต๊อกร้องเพลงสลับตลกอยู่หลายปีก่อนที่ชื่อเสียงจะค่อยๆเงียบหายไปแก้วเบญจกายปรากฏตัวอีกทีบนเวทีทไวไลท์ไทยลูกทุ่งของคุณไตรภพลิมปพัทธ์ทางช่องสามราวๆปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หลังจากนั้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็ปรากฏข่าวของแก้วเบญจกายบนหน้าหนังสือพิมพ์อีกครั้งว่าในบั้นปลายชีวิตลำบากมากเขาป่วยเป็นโรคเริมที่ลำคอชีวิตต้องเซซังไปอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชาวบ้านสงสารเลยปลูกกระท่อมหลังเล็กๆหลังสถานีรถไฟหัวหินให้เป็นที่พักอาศัยและรอทานน้ำใจจากแฟนเพลงช่วยเหลือถัดมาอีกสามปีในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ก็ปรากฏข่าวอีกครั้งว่าแก้วเบญจกายเสียชีวิตแล้วเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบสาม ด้วยโรคเริมที่ลำคอที่เกาะกินลุกลามมานาน ในส่วนของงานศพของแก้วเบญจกายนั้น เจ้าอาวาสวัดหนองแก อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นธุระจัดการเรื่องงานศพให้ทั้งหมด โดยตั้งบำเพ็ญกุศลแบบศพไร้ญาติ สาม คืน คือวันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และทำพิธีฌาปนกิจในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ปิดตำนานนักร้องสี่เสียง แก้วเบญจกาย ขอขอบคุณอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงที่เอื้อเฟื้อข้อมูลให้เรานำมาสืบสานเล่าขานตำนานเพลง และขอขอบคุณภาพประกอบที่หายากของแก้วเบญจกายจาก เฟซบุ๊ก คุณอนุกูลคนเดิม ขอบคุณมากครับ